เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ยังไม่เคยขยับนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับหนูอีกแล้ว วันนี้หนูก็ได้เอารถเข้าใหม่มาให้ชมกัน วันนี้ก็จะเป็นคิวของรถกระบะเจ้าตลาดอย่าง TOYOTA HILUX REVO ROCCO คันนี้ก็จะเป็นตัว Rocco สองจุดสี่ ปี สองพันยี่สิบ โฉมเดียวกับบนโชว์รูมเลยนะครับ ที่เห็นนี้ก็ยังมาพร้อมกับสีแดงพิเศษ Emotional Red ซึ่งถ้าออกป้ายแดงต้องเพิ่มเงินอีก หนึ่งหมื่น บาท เพื่อให้ได้สีนี้มานะครับสำหรับด้านหน้ากระจังหน้าและไฟหน้าไฟตัดหมอกก็เป็นดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับ ไฟหน้าของคันนี้ที่เป็นตัวท็อปนะครับ ก็ถูกออกแบบให้เล็กลงเล็กน้อย มาพร้อมกับระบบ bi-beam แอล อี ดี นะครับ ตัวโคมไฟก็เป็นไฟเดิมนะครับ มากับรถไม่มีการถอดเปลี่ยน ถัดลงมาที่กันชนอาจจะเห็นรอยขีดข่วนเล็กน้อยนะครับ แต่การันตีว่าสีเดิมแน่นอน สำหรับโป่งล้อตรงนี้นะครับ ก็ได้เป็นดีไซน์ใหม่เช่นกัน ไร้ริ้วรอยนะครับ ล้อแม็กอัลลอยได้แบบ two-tone ลายใหม่ ขอบ สิบแปด นิ้วมาพร้อมกับยาง all terrain แบบออฟโรด ตัวหนังสือนูนสีขาวนะครับ ตรงรุ่นเลย แม็กไม่มีขูดไม่มีดุ้งนะครับ ไม่มีการซ่อมมาก่อน เจ้าของเก่าใช้งานถนอมจริงๆเลยครับ สีสันด้านข้างของตัวรถก็ยังสวยงามอยู่นะครับ สำหรับตัว Rocco ไม่ว่าจะเป็นครอบกระจกข้างมือจับนะครับ ก็จะตกแต่งเป็นสีดำนะครับ ล้อแม็กทางด้านหลังก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ด้านหลังก็มาพร้อมกับไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับ บันไดหลังก็ยังเป็นแบบรมดำนะครับ มาดูที่สภาพของกระบะหลังนะครับ สียังสวยงามฉ่ำๆเลยนะครับ อ๋อ มีรอยเล็กน้อยครับ เล็กน้อยมากๆเลย อันนี้ก็เป็นรถสีเดิมเลยนะครับผม ถ้าเราสังเกตก็จะเห็นสติกเกอร์ Rocco นะครับ เป็นลายเฉพาะพิเศษสำหรับรุ่น Rocco เลยนะครับ มาดูที่ล้อแม็กฝั่งนี้นะครับ ก็ยังสวยงามนะครับ ไม่มีรอย ไม่คดบุบดุ้งนะครับ สภาพสีรถของฝั่งนี้นะครับ ก็ยังสวยงามฉ่ำแล้วก็เดิมๆอยู่นะครับ คันนี้รุ่น สองจุดสี่ Rocco นะครับ ก็ได้เพิ่มเติมจากตัวเก่านะครับ เป็นระบบ Smart Entry นะครับ ก็เปิดเข้ารถได้ง่ายดายนะครับ ไม่ต้องควักกุญแจ เดี๋ยวผมพาเปิดดูห้องเครื่องนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ คันนี้ก็มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ เดี๋ยวผมพาชมสภาพก่อน แล้วก็จะให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ในตอนท้ายนะครับ มาดูที่หัวน็อตต่างๆนะครับ คันนี้น็อตยังไม่เคยขยับนะครับ ถ้าเอามือลูบดูนี่ก็ยังเรียบเนียนนะครับ ใต้ฝากระโปรงนะครับ ก็ยังไม่เคยทำสีนะครับ ไม่ว่ารูต่างๆ หรือเม็ดอาร์คต่างๆ ก็ยังคมอยู่นะครับ สติกเกอร์ใต้ฝากระโปรงก็ยังอยู่ครบนะครับ มาดูที่หัวน็อตฝั่งนี้กันบ้างนะครับ สียังอยู่ในสภาพเดิมเช่นกันครับ ถัดลงมาดูที่รอยเชื่อมรอยอาร์คต่างๆของห้องเครื่องนะครับ ก็ยังเดิมอยู่ ส่วนตรงนี้เป็นแผ่นเพจนะครับ ก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิม มาดูที่แก้มข้างนะครับ สติกเกอร์ตรงนี้ก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ หัวน็อตโคมไฟนะครับ ไม่เคยมีการแกะมาก่อนนะครับ ตำแหน่งตัวอักษรคานหน้าด้านซ้ายนะครับ มีสัญลักษณ์ L นะครับ ยังอยู่ครบนะครับ สัญลักษณ์ต่างๆบนคานหน้านะครับ ก็ยังอยู่ครบหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวลูกศรตัวอักษรต่างๆนะครับ รูต่างๆก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ ไม่เคยมีการซ่อมมาก่อนจริงๆครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ หลังจากดูห้องเครื่องเสร็จแล้วต่อไปเดี๋ยวผมพาดูซอกประตูคันนี้บ้างนะครับ มาที่ประตูด้านซ้ายนะครับ ประตูหน้า เรามาดูที่ประตูก่อนนะครับ ด้านในไม่เคยมีการพ่นมาก่อนนะครับ สภาพยังเดิมจัดเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาดูขอบประตูนะครับ แงะยากนิดนึงนะครับ เนื่องจากรถมันใหม่มาก นี่นะครับ เม็ดทุกอย่างยังอยู่นะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ส่วนนี้ถ้าคนดูรถเป็นนะครับ จะรู้ว่าอันไหนเดิมไม่เดิมนะครับ สำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่าเดิมจริงๆครับ ถัดมาที่หัวน็อตของประตูหลังนะครับ ก็ไม่เคยมีการแกะนะครับ กลอนประตูก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ มาดูในฝั่งประตูหลังด้านซ้ายนะครับ ประตูก็ไม่เคยมีการซ่อมมาก่อนเช่นกันนะครับ ด้านในยังเดิมสนิทสวยเนียนกริบนะครับ หัวน็อตก็ยังสวยนะครับ ไม่มีรอยขันนะครับ กลอนประตูก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ขอบต่างๆนะครับ เรียบเนียนเป็นสีเดิมหมดทั้งคันนะครับ คันนี้ อ่ะ ต่อไปมาแงะกันเลยดีกว่าครับ รอยเม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครบนะครับ สำหรับประตูหลังด้านซ้าย ทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งเดิมจากโรงงานหมดนะครับ มาดูในส่วนของกระบะท้ายนะครับ ซอกต่างๆ คันนี้มือจับก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ด้านท้ายนะครับ ตำแหน่งอาร์ค ตำแหน่งน็อต ยังอยู่ในจุดเดิมหมดนะครับ รูก็ยังคมอยู่นะครับ คันนี้กระบะท้ายเป็นระบบผ่อนแรงนะครับ ก็เบาสบายเปิดปิดได้ด้วยมือเดียวนะครับ ไม่หนักนะครับ หัวน็อตก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ ไม่มีการแกะมาก่อน สวยงามครับผม มาดูที่ใต้ท้องรถนะครับ สำหรับใต้ท้องรถคันนี้นะครับ ก็สวยงามอยู่ในสภาพเดิมนะครับ มาพร้อมกับยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่คันนี้ต้องเรียกได้ว่ายังไม่เคยแตะพื้นมาก่อนเลยนะครับ ในส่วนของคานหลังและบอดี้รถนะครับ ก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ ไม่มีสนิมไม่มีร่องรอยการซ่อมแน่นอนครับ ต่อไปเรามาแงะกันที่ประตูหลังฝั่งคนขับนะครับ กลอนประตูยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ ไม่มีรอยขันนะครับ หัวน็อตนะครับ ในซอกก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาแงะขอบกันเลยดีกว่า รอยอาร์คเดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบ สีก็ยังเดิมหมดนะครับ ไม่มีการดัดแปลงตัดต่อแน่นอนครับ ถัดมาดูที่ประตูสุดท้ายก็คือประตูคนขับนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าหัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์บอกลมยางนะครับ ยังเรียบเนียนสวยนะครับ ขอบด้านหน้านะครับ หัวน็อตต่างๆก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ บันไดก็ยังสวยนะครับ ไม่มีรอยขูดขีดนะครับ ประตูหน้าก็ยังสวยงามนะครับ มาดูที่สภาพภายในของรถคันนี้กันบ้างนะครับ เริ่มที่เบาะคนขับนะครับ สำหรับรุ่น Rocco นะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังแบบเจาะรูนะครับ เป็นหนังแบบพิเศษ ซึ่งคันนี้ก็ยังอยู่ในสภาพดีนะครับ ไม่ย่นเลย แล้วก็เป็นเบาะเดิมด้วยนะครับ ไม่เคยมีการซ่อมแซมมาก่อน แถมยังได้เบาะปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางอีกด้วย ถัดมามาดูที่แผงประตูด้านข้างนะครับ คันนี้ก็ยังได้ฟังก์ชันกระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานนะครับ วัสดุตกแต่งแผงข้างก็สวยงามเป็นหนังเดินด้ายสีขาวนะครับ แผงข้างก็ยังสวยไร้ริ้วรอยนะครับ ถัดมาดูที่เบาะฝั่งคนนั่งนะครับ ก็สวยงามเช่นกันนะครับ สภาพยังเต่งตึงเช่นกันนะครับ สวยงามจริงๆ บริเวณแดชบอร์ดด้านหน้านะครับ ก็ไร้ริ้วรอยนะครับ สำหรับตัวใหม่นี้ก็ได้เพิ่มฟังก์ชัน Ambient Light ซึ่งในตอนกลางคืนตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะครับ มาดูกันที่สภาพของเบาะด้านหลังนะครับ ก็ยังเต่งตึงสวยงามนะครับ ไม่มีช้ำแน่นอน ไร้ริ้วรอยขีดข่วนนะครับ ในรุ่น Rocco นี้ก็ยังมีระบบปรับอากาศด้านหลังด้วยนะครับ สำหรับการสตาร์ทรถในตัวนี้นะครับ ก็ได้พัฒนาจากรุ่นก่อนมาเป็นปุ่ม Push Start นะครับ หน้าปัดของเขาก็ได้ปรับเปลี่ยนเป็นสีใหม่รูปแบบใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะคล้ายกับรุ่นที่แล้วนะครับ สิ่งที่เพิ่มมาก็จะเป็นไมล์ดิจิตอลแล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ Entertainment คันนี้ก็เป็นหน้าจอแบบใหม่นะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วด้วย คันนี้ก็ยังสามารถควบคุม Entertainment ได้ง่ายดายผ่านพวงมาลัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปิดปิดเสียงเพลง หรือว่าข้อมูลการขับขี่ข้อมูลความปลอดภัยนะครับ และก็ยังมี Cruise Control มาให้อีกด้วย สำหรับในตัวใหม่นะครับ ก็ได้ให้ Parking Sensor รอบคันมาให้อีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าระบบความปลอดภัยนี้ให้มาเต็มๆเลยนะครับ เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ กล้องมองหลังก็จะปรากฏขึ้นมาพร้อมกับเสียงดังเซ็นเซอร์นะครับ ขึ้นมาเลย กลับมาที่ห้องเครื่องนะครับ เราลองมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูดีกว่าสำหรับคันนี้เสียงเครื่องยนต์ก็ยังปกติดีทุกอย่างนะครับ ไม่เคยมีการถอดซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับ คันนี้ก็ยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์รหัส ทู จี ดี เอฟ ที วี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเจนที่สองแล้ว ซึ่งเขาได้พัฒนาอัตราการสิ้นเปลืองได้ดีขึ้น จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ได้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลย เรียกได้ว่าใช้งานในชีวิตประจำวันได้เหลือๆสบายๆเลยนะครับ จบไปแล้วสำหรับการพาชมสภาพของ TOYOTA HILUX REVO ROCCO ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ ต้องบอกได้เลยว่ารถสภาพนี้ใหม่ๆแบบนี้หายากนะครับ แต่ก็ไม่เกินความสามารถของร้านเรา สำหรับใครที่ดูแล้วสนใจรถคันนี้หรือกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามปรึกษาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นรถอะไรเดี๋ยวผมพามาให้ชมอีกนะครับผมขอบคุณมากครับ